สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำหน้ากาก แบบที่มีขายตามท้องตลาดนะคะ เมื่อเราได้แบบตามท้องตลาดหรือว่าที่เราใช้งานแล้วนะคะ และทีนี้เราก็เอาตัวนี้มาเป็นสามารถเอามาเป็นแพทเทิร์นได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เอาฝั่งนี้ดีกว่าเนาะฝั่งนี้ไม่ติดนี่ค่ะ ผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตรนะคะ สิบห้าจุดห้าเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ สิบเซนติเมตรครึ่งนะคะ เราก็นำตัวนี้มาเป็นแบบเลยนะคะ โดยการวางผ้านะคะ เราจะใช้ผ้าสองชิ้นนะคะเนี่ยค่ะ พับครึ่งตรงนี้เลยนะคะ พับครึ่งของผ้า แล้วก็พับครึ่งของผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะนำผ้าสองชิ้นนี้ มาวาง นะคะ กัดเข็มหมุดไม่ให้ดิ้นก่อนนะคะ วางทาบลงไป แล้วก็ใช้ดินสอนะคะ ใช้ดินสอวาดตามนี้เลยค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะได้รูปแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเส้น เราจะวัดออกมานะคะ ตรงนี้เราจะวัดออกมาสองเซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ จากจุดนี้ออกมาสองเซนติเมตร จะอยู่ประมาณนี้ เมื่อเราได้เราก็ตี ค่ะ วัดจากจุดนี้นะคะ ที่เราเห็นนะคะ เดี๋ยวจะใช้ปากกาสีแดงนะคะ เนี่ยค่ะ จุดที่เราวาดนะคะ จุดที่เราวาด ที่เราวาดตามแบบเราจะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นเส้นสีแดงนะคะ นี่ค่ะ เส้นสีแดง เราจะเผื่อเย็บออกมานะคะ เราจะเห็นอย่างนี้นะคะ เราจะเผื่อเย็บออกไปข้างละหนึ่งเซนติเมตรนะคะ นะคะ เราจะวาดออกมาข้างละหนึ่งเซนติเมตร เวลาตัดนะคะ เราจะตัดเส้นนี้นะคะ ตรงนี้ก็หนึ่งเซนติเมตรนะคะ เผื่อเย็บนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราจะเผื่อเย็บนะคะ ข้างละ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ถึง หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ
ข้างละหนึ่งเซนติเมตร ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ เวลาตัดเราตัดนี่เลยค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ กางผ้าออกมา
เลยนะคะ กางผ้าออกมา นี่ค่ะ เราจะได้ผ้าลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ นำไปเย็บนะคะ เราจะเย็บนี่เลยนะคะ ค่ะ ไปเย็บเลยค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ที่เย็บเสร็จนะคะ กางออกมาจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เราเย็บ ตัวนี้ที่ยังไม่เย็บนะคะ นี่ค่ะ เราพับครึ่งอย่างนี้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราจะเย็บยังไง เราก็สามารถใช้ไม้บรรทัดวัดเข้ามาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งเซนติเมตร เราก็มาร์กอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตร ก็ตีเส้นเลยค่ะ หนึ่งเซนติเมตร ข้างบนก็หนึ่งเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันนะคะ เราก็จะเย็บฝั่งนี้เนี่ย เย็บตามรอย เย็บตามรอยที่เรา กำหนดไว้นะคะ อันนี้เย็บเสร็จแล้วนะคะ นะคะ เราจะนำด้านที่เราโชว์นะคะ ทั้งสองด้านประกบเข้าหากันแบบนี้นะคะ ประกบเข้าหากันแบบนี้ อยู่คนละฝั่งนะคะ กัดเข็มหมุดไว้นะคะ นะคะ ฝั่งนี้ กัดเข็มหมุดเหมือนเดิมนะคะ เราก็ไล่ ไล่จากตรงนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราจะไปเย็บนะคะ เราจะเย็บด้านนี้นะคะ เย็บมานี่ถึงนี่เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เย็บเหมือนกันนะคะ เย็บมานี่เลยนะคะ ตามรอย ตามรอยสีแดงนี่นะคะ ถ้าคนไม่ถนัดนะคะ วาด วาดด้วยเส้น วาดอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าคนที่ยังเย็บไม่เป็นก็วาดด้วยเส้นไปอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นรอยเย็บนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรอยเย็บเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ วาดด้วยเส้นนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตามเส้นสีแดง ตรงนี้จะเป็นรอยเย็บนะคะ นะคะ เราจะไปเย็บตามนี้เลย เดี๋ยวไปเย็บกันเลยค่ะ ตัวนี้คือเย็บเสร็จแล้วนะคะ เย็บหัวท้ายเรียบร้อย เราก็จะมาทำการกลับด้านออกมา ก่อนที่จะกลับด้านนะคะ เราก็ตัดตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อเวลาเรากลับออกมานะคะ จะง่ายนะคะ เนี่ยค่ะค่ะ กลับด้านในออกมาได้เลยนะคะ
ด้านตรงนี้ออกมาเลยนะคะ
เราก็จะได้หน้ากาก จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนำไปรีดก่อนนะคะ นี้ที่เราเย็บเสร็จแล้วนำไปรีดนะคะ เราจะใช้ฝั่งไหนเป็นจมูกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่ เราจะนำลวดมาใส่นะคะ เนี่ยค่ะ สิบเซนติเมตรนะคะ ลวดเราจะอยู่ที่สิบเซนติเมตร เราก็มาวัดตรงนี้เลยค่ะ วัดออกมาห้าเซนติเมตรนะคะ เพื่อที่จะใส่ลวด เป็นการกำหนดจุดใส่ลวดนะคะ นี่ค่ะ เข็มหมุดกัดไว้ตรงนี้เลยนะคะ เรานำลวดใส่เข้าไปค่ะ ลวดใส่เข้าไปฝั่งนี้นะคะ
ใส่ลวดเข้าไป จะเย็บลวดนะคะ กัดเข็มหมุดไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ
เราเย็บตรงนี้นะคะ เย็บตรงนี้มานี่เลยค่ะ ที่เราใส่ลวดนะคะ แล้วก็เย็บเลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ที่เราใส่ลวดนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาทำการตรงเนี้ยที่เราไม่ได้เย็บนะคะ เราก็กดตรงนี้เข้าไป ประมาณนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ กดเข้าไปประมาณหนึ่งเซนนะคะ ที่เราเผื่อไว้สองเซนนะคะ เราจับตรงนี้ยัดเข้าไปประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ กัดเข็มหมุดไว้นะคะ เราจะใส่ยางยืดนะคะ ยางยืดที่เราตัดตอนนี้นะคะ ยางยืดเราตัดสองเส้นนะคะ
ยางยืดเราตัดอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ
ขึ้นอยู่กับความกว้างของใบหน้านะคะ สามารถขยับได้ตามต้องการนะคะ นะคะ ใส่เข้าไปประมาณ หนึ่งเซนติเมตรนะคะ ฝั่งนี้หนึ่งเซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการแล้วก็ความยาวของใบหน้านะคะ
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ก็ใส่เข้าไป หนึ่งเซนติเมตรนะคะ หนึ่งเซนติเมตร
นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เรานำไปเย็บตรงนี้ตรงนี้นะคะ ไปค่ะ นี่คือหน้ากากที่เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้ากากที่เย็บเสร็จแล้ว ตรงนี้เป็นตรงจมูกมีลวดนะคะ ตรงนี้จมูกมีลวดนะคะ ตรงนี้เป็นคาง ด้านข้าง เวลาพับก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือเรียบร้อย ตัวนี้คือที่เราสร้างแพทเทิร์นนะคะ ตัวนี้คือหน้ากากที่เราซื้อ เราหาซื้อตามท้องตลาดนะคะ นะคะ ตัวนี้ที่เราหาซื้อตามท้องตลาด ก็จะได้ลักษณะเดียวกันนะคะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะใส่สบายเหมือนกันนะคะ ตรงกลางด้านใน
Thank you so much for watching my channel.